มาเตือนภัยหน่อยหนุ่มๆสาวๆเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเวลาจะไปเจอคนแปลกหน้าหรือว่าคนที่แบบต่างจากที่ทำงานเราต่างจากจังหวัดเราเนี่ยไม่มีโอกาสได้เจอใช่ไหมนอกจากไป search หาในนู่นนี่นั่นแอปพลิเคชันปัดหาปัดหา match ไม่ match เนี่ยอันนี้ก็สำคัญบางทีมันมีมิจฉาชีพแฝงอยู่ในนั้นครับผู้หญิงคนนี้เจอไปเต็มๆโดนหลอกโดนหยอดคำหวานบอกว่าเดี๋ยวจะมาขอมาแต่งงานอยู่ด้วยกันในบั้นปลายชีวิตสุดท้ายโดนหลอกยืมตังค์
อืม
เกือบแสนนะฮะเธอก็เลยเก็บหลักฐานทุกอย่างเนี่ยนะครับตั้งแต่หลักพันลันยันหลักหมื่น นะมาแจ้งความกับตำรวจสภ.บางบัวทองให้ดำเนินคดีกับคนที่มีชื่อว่ายงยุทธไม่รู้จริงหรือปลอมนะ อายุห้าสิบเจ็ดปีว่างั้นไปรู้จักผ่านแอปหาคู่ หลอกยืมตังไปเป็นเกือบแสนอะสุดท้ายติดต่อไม่ได้ละ เธอเล่าให้ฟังว่ารู้จักกับฝ่ายชายเนี่ยทักมาจีบก่อน หลอกว่าขับรถรับจ้างอยู่พัทยามีสวนทุเรียนอยู่ที่อุบล ตกลงเป็นแฟนกันฝ่ายชายสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอจากนั้นหลอกยืมตังค์อ้างว่าจะไปเติมน้ำมันซื้อปุ๋ยอะไรบ้างละ โอนไปทั้งหมดสิบหกครั้ง นะเป็นเงิน หกหมื่นเก้าพัน และให้เงินสดอีกหมื่นหนึ่งไม่คืนสักบาท แถมยังไม่หมดครับ บอกว่ามีค่าเดินทางค่านู่นค่านี่ นะช่วงระยะเวลายี่สิบวันที่มาเที่ยวด้วยกันเขาว่าอย่างนั้นนะ
เหรอ
มีไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะ
ยี่สิบวันนะ
อ่ายี่สิบวัน เธอจ่ายหมดฮะ
อบสายเปย์เนาะ
เออ ส่วนที่ให้ฝ่ายชายยืมตังค์เพราะยงยุทธพูดจาน่าเชื่อถือหยอดคำหวานบอกว่าเดี๋ยวจะแต่งงานกัน
อืมแพ้คำหวาน
เราจะแต่งงานกันตอนสงกรานต์
อืม
สุดท้าย ฝันสลายครับเงินที่ให้ฝ่ายชายไปเป็นเงินที่เธอเตรียมเอาไว้สร้างกุฏิพระ เสียใจมากเครียดมากทุกคืนต้องกินยานอนหลับเพราะงั้นนอนไม่หลับคิดแต่เรื่องนี้
อืม
ไม่อยากให้ฝ่ายชายไปทำแบบนี้กับใครอีกอ่ะลองฟังเธอหน่อยครับ
เขาก็สัญญาว่าสงกรานต์ก็จะไปไปทำพิธียกพานผูกข้อไม้ข้อมือกับผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ก็ทำให้เราเกิดการไว้ใจมาตลอดค่ะค่ะ
อืม ตรงนี้อะไรทำให้พี่ไว้ใจเขาถึงขนาดนั้นนะครับ
เออ มันบอกไม่ถูกนะคะว่าแต่แต่คือความไว้ใจอ่ะ
ครับ
ความไว้ใจนะคิดว่าเขาจะ
อืมเรา จริงใจกับเรา
จริงใจกับเราใช่ค่ะเพราะว่าบอกจะไปแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือเราคิดว่าเออทุกอย่างมันคือเรื่องจริง
อืมครับ ตอนที่รู้ได้ว่าเขาเขาหลอกเราแล้วคือยังไง
เออเออก็คือว่าเขาไม่อ่านไลน์ค่ะเขาไม่อ่านไลน์แล้วก็โทรไปไม่รับ
บ้างตรงนี้
มันมันก็รู้สึกเสียความรู้สึกอะค่ะว่าเออ เลือดเย็นขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่า เออไม่อยากให้เขาทำอย่างนี้กับคนอื่นอีก
Facebook ก็หายไลน์ก็บ่ทักมาโทรไปก็บ่โทรกลับหา ไปใส่ละวาย่งยุด <laughs> เออนี่ฮะสัญญาว่าสงกรานต์จะมาขอมาแต่งงานกันก็กลายเป็นว่าเอ้าเศร้าไปเลยครับคุณผู้ชมครับเธอบอกว่าเนี่ยอยากจะฝากเตือนสาวๆหรือว่าผู้ชายก็ตามแต่เถอะไปหลงรักคนในโลกออนไลน์บางทีบาง
เออเพลงเศร้าจัง
อืม
ครั้งเจอตัวจริงแล้วนึกว่าจะเชื่อใจกันได้
อืม
หนำซ้ำยิ่งกว่าเดิมอีกหายไปเลย
หนักเลย
เจ็บช้ำชีช้ำตรงนี้
แต่จะไปโทษแอปโทษไลน์โทษอะไรก็ไม่ได้นะ
เออ ก็ไม่ได้
อันนี้ขนาดเจอแล้วนะ
อืม
ไปกินไปเที่ยวด้วยกันมาแล้วนะ
อืม
อ่าเห็นไหม
ค่ะ
อยู่ที่ใจเรา
อืม
ที่ใจเราเนาะเออไม่ได้ก็หาคนถัดไป
เออ
แค่นั้นเอง
อืม
ไปต่อ ไปต่อ
ไปต่อเนาะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง